สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะทำเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ จะเป็นทรงโบสนะคะ แต่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก มือใหม่ทำได้นะคะเพื่อนๆ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้เราใช้ริบบิ้นนะคะ ตาละคังเบอร์สองค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ สามสิบห้าเซนค่ะ แล้วเรานะคะจะทำการนะคะตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะ ในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราจะจับนะคะปลายด้านหนึ่งให้เสมอกันนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะพับลงมานะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ เราจะพับครึ่งเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พับครึ่งเลยนะคะ จุดที่เราพับเราจะกดให้เป็นรอยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ พับครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฐานสี่กันนะคะ โดยที่เราจะวางสามเส้นไว้ก่อน ถือเส้นที่หนึ่งไว้นะคะ แบบนี้นะ เส้นที่สองค่ะ เราจะนำมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ เราจะคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เราจะลอดผ่านช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ มาด้านหน้านะคะ ลักษณะนี้นะคะ ผ่านมาด้านหน้า เสร็จแล้วเราจะนำปลายของเส้นที่สามวกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่สี่นะคะ กลับเข้ามาให้ชิดเลยนะคะ แบบนี้นะ พร้อมกับดึงเส้นที่หนึ่งลงมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราจะนำเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แล้วทำการนะคะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้ริบบิ้นนะคะ ด้านบนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนทั้งสี่มุมเลย โดยเริ่มจากทางขวาก่อนนะคะ มาทางด้านซ้าย ริบบิ้นด้านล่างนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นด้านซ้าย พับมาทางด้านขวา ริบบิ้นด้านบนค่ะเราจะพับนะคะสอดณจุดนี้นะคะ พับลงมาแล้วสอดค่ะ จุดนี้นะคะ แล้วดึงนะคะ หลังจากนั้นเราจะบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการพลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านแล้วนะคะเรานะคะจะใช้นะคะเส้นทางด้านขวานะคะเส้นทางด้านขวาที่เป็นเส้นสั้นนะคะจะเป็นเส้นสั้นกว่าแบบนี้นะคะ เส้นทางด้านขวาเราจะสอดเก็บปลายนะคะทั้งสี่ด้านเลยนะคะเราจะเริ่มจากทางด้านบนก่อน ใช้เส้นด้านขวาพับสอดเก็บปลายค่ะ แบบนี้นะคะแล้วบีบนิดนึงนะคะ หมุนมาทางซ้าย เส้นด้านบนนะคะด้านขวา เราจะพับสอดเก็บค่ะ แล้วบีบนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะเราใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะเส้นดังด้านขวานะคะพับสอดเก็บค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนนะคะทางซ้ายเส้นสุดท้ายนะคะเส้นด้านบนค่ะทางด้านขวาพับสอดเก็บค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราจะทำการพลิกกลับด้านค่ะ เราพลิกกลับด้านแล้วเพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าแต่ละมุมนะคะเราจะมีสองเส้นซ้อนกันอยู่นะคะทั้งแต่ละมุมเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มทำเส้นด้านบนก่อนนะคะเพื่อนๆเราจะพับทีเดียวสองเส้นเลยนะคะ ให้เรานะคะใช้เส้นด้านบนนะคะเส้นด้านบนเราจะจับทั้งสองเส้นเลยนะคะมีอยู่สองเส้น เราจะจับทั้งสองเส้นพับลงมาเลยค่ะแล้วทำการบีบให้เป็นรอยนิดนึงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะพับมาทางขวาเป็นในลักษณะสามเหลี่ยมค่ะ พับจับสองเส้นเลยนะคะ แล้วกรีดให้เป็นรอยนิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะทำค่อยๆนะคะ เราจะค่อยๆจับปลายริบบิ้นนะคะโค้งลงมานะคะด้านล่างจะเป็นเส้นสั้นกว่านะคะเพื่อนๆสังเกตดูนะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆจับนะคะ มาสอดด้านข้าง แบบนี้นะ แล้วเส้นสั้นเราก็ค่อยๆสอดตามเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะดึงนะคะจะดึงพร้อมกันแบบนี้เลยนะ ทำให้ดูใหม่อีกครั้งนะคะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ จับสองเส้นพร้อมกันพับลงมาค่ะแล้วบีบให้เป็นรอยนิดนึง จับบิดมาทางด้านขวา แบบนี้นะคะกรีดให้เป็นรอยนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆเอามือนะคะลูดมาทางปลายค่ะ แล้วนำมาสอดด้านข้างนะคะเราจะสอดนะคะ เส้นยาวเราจับเขาสอดเข้าไปก่อน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเส้นสั้นนี้นะคะ เราจะเอาเส้นสั้นค่อยๆสอดตามเข้าไปค่ะ แบบนี้นะ แล้วทำการดึงค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ หรือเพื่อนๆจะสอดเส้นสั้นก่อนแล้วสอดเส้นยาวตามหลังก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราจะกดบีบให้กระชับเลยค่ะ แบบนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนนะคะ เป็นสองเส้นนะคะ จับพับลงมาค่ะ แล้วบีบให้เป็นรอยนิดนึง จับพับมาทางขวา ให้เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพับปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่าง แล้วสอดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็เราก็จะจับเส้นสั้นแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ สอดเส้นสั้นก่อน แล้วก็จับเส้นยาวสอดด้านล่างนะคะ สอดตามกันมา ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ความถนัดนะคะของแต่ละบุคคลนะคะ ว่าจะถนัดแบบไหนกันนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับทั้งสองเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะ แล้วกดบีบให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้ค่ะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านบนค่ะ พับลงมา บีบให้เป็นรอยนิดนึง พับมาทางด้านขวา แล้วก็กรีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะค่อยๆจับริบบิ้นนะคะ โค้งลงมาด้านล่าง แล้วสอดด้านข้างค่ะ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะ จะสอดแบบไหนนะคะ แต่สอดสองเส้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แล้วกดบีบนะคะ ให้กระชับนะคะ แบบนี้นะ หมุนนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จะมีริบบิ้นอยู่สองคู่แบบนี้นะคะ เราจะเอาคู่บนนี้พับมาเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้คู่นี้นะคะ พับมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับมาทางด้านขวา กดให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะค่อยๆนะคะ นำปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ แบบนี้นะ เส้นสั้นก็สอดตามเข้าไปเลย แล้วก็ดึงค่ะ แล้วกดให้กระชับนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้เส้นทางด้านซ้ายก่อนนะคะ ทางด้านขวากับทางด้านบนเราจะพับสอดเก็บไว้พับเราจะพับลงมาเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้าย แต่เท่านี้มันมีอยู่สองเส้นนะคะเพื่อนๆ เราจะจับทีละเส้นนะคะ เที่ยวนี้ เราจะจับเส้นสั้นก่อนนะคะ เราจะใช้เส้นสั้นก่อน จับมาทางด้านขวา จับบิดมาแบบนี้เลยนะคะ พับบิดมาอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องพลิกไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ จับมาทางขวา แล้วบิดปลายลงด้านล่างนะคะ คล้ายๆการทำโบเหมือนกันค่ะ แล้วสอดค่ะ สอดจุดนี้นะคะ แบบนี้นะ ตรงนี้นะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านซ้าย จับมาทางด้านขวา แล้วพลิกปลายลงด้านล่าง แล้วสอดค่ะ เวลาสอดนะคะ ปลายออกมาด้านล่างแบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆดึงเขานิดหน่อยเองนะคะ เราจะไม่ดึงจนเขาสุดนะคะ ใช้นิ้วชี้ประคองไว้ลักษณะนี้ได้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำเส้นยาวต่อเลยนะคะ ลักษณะเดียวกันค่ะ จับบิดมาทางด้านขวา แต่เที่ยวนี้นะคะ ให้เรานะคะจับริบบิ้นนะคะ มาสอดอยู่ใต้ด้านล่างของมุมตรงนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นเข้ามาอยู่ใต้ด้านล่าง แบบนี้เลยนะคะ เข้ามาใต้ด้านล่างเลยแบบนี้นะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นลงมาด้านล่าง พลิกมาด้านหน้าแบบนี้ แล้วเวลาสอดเราจะสอดข้างหลังของมุมนี้นะคะ คือด้านล่างลงไปนะคะ ก็จะสอดเข้าไปด้านด้านหลังแบบนี้ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างเหมือนกันนะคะ ออกมาทางด้านล่างตรงนี้เหมือนกันนะคะ เอาใหม่นะคะทำเส้นยาวให้ดูใหม่ เส้นยาวนะคะ จับมาทางด้านขวา เสร็จแล้วจับริบบิ้นนะคะ เข้ามาอยู่ใต้กีบแรกที่เราทำอันนี้นะคะ จับเข้ามาข้างใต้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นมาทางด้านหน้า เวลาสอดเราจะสอดหลังกีบที่เราทำครั้งแรกนะคะ ของเส้นสั้นนี้นะ แล้วค่อยๆจับปลายริบบิ้นที่ออกด้านล่าง ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะซ้อนนะคะ เป็นสองกีบอยู่ด้านด้านหน้ากับด้านหลังแบบนี้นะคะ จะซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะคะ ลักษณะกีบนะคะ เวลาที่ได้ออกมาก็คือ อันนี้เส้นสั้น อันนี้เส้นยาวนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ทีละคู่นะคะ เราจะทำทั้งหมดสี่คู่นะคะ เสร็จแล้วพลิกมาทางซ้ายค่ะ เราจะมาทางซ้าย อันนี้เส้นด้านขวาเราเก็บไว้ เส้นด้านบนเราเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะทำเส้นทางด้านซ้ายนะคะ เราจะจับเส้นด้านสั้น เอ่อ เรา เราจะจับเส้นสั้นนะคะ มาทางด้านขวา แล้วบิดลงด้านล่าง แล้วสอดค่ะ ทำแบบเมื่อสักครู่เลยนี้เลย ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะทำต่อเส้นยาวเลยนะคะ จับมาทางด้านขวา เราจะจับตัวริบบิ้นอยู่ด้านล่างของกลีบนี้นะคะ กลีบแรกนะคะ จับริบบิ้นอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ให้ลงมาอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วพับริบบิ้นมาทางด้านหน้า แล้วสอดอยู่ข้างใต้โบอันนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างค่ะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สอง สองกลีบแล้วนะคะ นี่ซ้อนกันนะคะ หมุนมาทางซ้าย อันนี้ริบบิ้นด้านบนเราพักเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิม จับมาทางด้านขวา พลิกริบบิ้นมาทางด้านหน้า แล้วสอดค่ะ สอดตรงๆลงมานะคะ ริบบิ้นอยู่ด้านนี้นะคะ ดึงนิดหน่อยพอนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเส้นยาวค่ะ จับมาทางด้านขวา แต่จับตัวริบบิ้นให้อยู่ด้านล่างของโบที่เป็นกลีบแรกนะคะ เสร็จแล้วพับปลายลงมาค่ะ แล้วสอดค่ะ สอดด้านหลังนะคะ กลีบแรกนี้ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะ กลีบที่สามแล้วนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะทำเส้นสั้นก่อน จับมาทางด้านขวา พับปลายลงมา แล้วสอดค่ะ เวลาสอดเที่ยวนี้นะคะ จุดสอดเราก็จะอยู่ข้างหลังกลีบตรงนี้นะคะ เราจะสอดเข้ามาข้างใต้ข้างหลังกลีบตรงนี้นะ แต่ก็เป็นจุดเดิมนะคะเพื่อนๆ ริบบิ้นออกมาทางด้านล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วเส้นยาวค่ะ จับมาทางด้านขวา แล้วจับเข้ามาอยู่ด้านด้านล่างของกลีบแรกที่เราทำ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นลงมาด้านหน้า แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะให้เราดูว่าโบนะคะ ทั้งทั้งเส้นสั้นที่เป็นโบเล็กกับเส้นยาวนะคะ ดูแล้วว่าเสมอกันไหม ถ้าไม่เสมอเราสามารถดึงเขาเพิ่มนิดนึงได้นะคะ แต่ถ้าเสมอกันดีแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะพลิกกลับด้าน แล้วทำการสอดเก็บปลายนะคะ ทั้งสี่เส้นนะคะ เราจะพับสอดเก็บเลยค่ะ แล้วทำการบีบตรงสันตรงนี้นิดนึงนะคะ ล็อกเข้าไว้นะคะ หมุนนะคะ พับสอดเก็บเลยนะคะ แล้วบีบตรงสันนิดนึง หมุนนะคะ พับสอดเก็บเลยค่ะ แล้วบีบตรงสันนิดนึงนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ หมุนนะคะ พับสอดเก็บค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะหันมาดูด้านหน้าอีกทีนึงว่า มีเส้นไหนที่อยากจะตกแต่งไหม แต่ถ้าไม่ตกแต่งแล้ว เราก็จะกลับมาตัดนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะมีสองเส้นนะคะ เราจะตัดออกทั้งคู่เลยค่ะ เวลาตัดระวังโดนกลีบที่เราพับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบใหม่ของเรานะคะ เพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมาก อันนี้จะเป็นแบบกากเพชรใสนะคะ น่ารักมากเลย คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ